สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับนี่เราอยู่กับตัวของ Mazda CX5 นะครับ ตัวนี้ปีเรทประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็จะมีจอมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูระบบโรงงานนะครับ จอเดิมนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ก็นะครับ มีวงแหวนนะครับ สามารถที่จะหมุนด้วย iDrive ได้ปกตินะครับ อันนี้จอเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าสามารถลูกค้าทำการติดตั้งนะครับ ตัว ARES CarPlay นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ เป็นรุ่นแรมสี่นะครับ ก็ทำงานเร็วนะครับ สามารถที่จะอ่า เราเปิดเข้าไปนะครับ ใช้ได้นะครับ เลือกไปที่ Apple CarPlay ครับ ได้ระบบแบบนี้ครับ อ่าข้อดีนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับในตลาดนะครับ ก็ซึ่งปกติเนี่ยการต่อผ่าน Apple CarPlay มีสองแบบนะครับ ก็คือเอากล่องมาเสียบ แล้วก็เอามือถือขึ้นจอนะครับ แต่ของเราไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ของเราไม่ต้องเอามือถือขึ้นจอนะครับ ของเรามีระบบ Android ในตัวนะครับ ลูกค้าปล่อยแค่ Hotspot นะครับ มือถือมานะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเปิด แอปทำงานได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้ลูกค้าเป็นสมาชิกของ AIS Play นะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ
บำรุงผิว รวมไปถึงแบบของใช้เบ็ดเตล็ดอะไรต่างๆ
ทีวีออนไลน์นะครับ
คือเอามาขายหมดเลยอะค่ะ แต่ที่ตัวเองภูมิใจที่สุดอะค่ะเห็นว่าจะเป็นเชือกกายภาพบำบัด
อ่านะครับ
อ๋อนี่
อันนี้เลยค่ะเพราะว่าอะไร
สามารถเปลี่ยนช่องตรงนี้เลยนะครับ ง่ายง่ายดายมากนะครับ
กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อ่า
ซึ่งในระยะหลังๆเนี่ยจะมีเยอะก็คือการที่เรามีประวัตินะครับว่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไปอยู่ในทาง
เปิด YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถลง Gmail ตัวเองได้เลยนะครับ เพื่อจะดึงคอนเทนต์นะครับ ที่ติดตามไว้นะครับ ออกวันนี้นะครับ การ์ตูนโดราเอมอน นะฮะ เปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ บนจอจริงจะไม่มีภาพสั่นไหวนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายด้วย frame rate หกสิบ เฟรมนะครับ จอ ไม่ทันตัว frame rate กล้องนะครับ นี่นะครับ เปิด Netflix ได้นะครับ มีเมนูตั้งค่านะครับ ลบแอปถอนแอปได้นะครับ มี Play Store นะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าไปโหลดในนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ Google Map ลูกค้าสามารถใช้งานได้ด้วยการซื้อ จี พี เอส Module เพิ่มนะครับผม อ่านะครับ นี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ตระกูล Mazda นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ มันจะมีทั้งรุ่นที่แตะทัชสกรีนได้ตรงๆ และไม่สามารถแตะทัชสกรีนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Mazda สามรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนั้นจะต้องใช้ Air Mouse นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้า รายละเอียดอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ อย่างคันนี้การติดตั้งนะครับ ก็แค่เพียงเสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไว้ในแก๊สอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ จบครับ กลับบ้านได้เลยครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยนะครับ เสียบกล่องนี้ผ่านตัว ยู เอส บี เท่านั้นนะครับ แล้วก็ย้ายคันได้ด้วย ลูกค้าจะย้ายไปรถคันอื่นรุ่นอื่นนะครับ ที่มีระบบ Apple CarPlay เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ